คนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต ไอ ดี โมนักปั่นนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บได้ สามพัน เพชรแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ เอ่อ กี่วันเนี่ย เพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้น หนึ่ง สัปดาห์นะ ผมก็เก็บได้ สามพัน เพชรแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่จำเป็นต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ถึงการันตีเกียร์รอบหนึ่งแล้วนะ เพราะว่า เกียร์รอบนี้ผมเปิดไป สี่ร้อย เพชรด้วยนะครับ นี่นะครับ เปิดไป สี่ร้อย เนาะ ก็เดี๋ยวจะลองดูว่า เอ๊ะ ผมจะเก็บไปถึง ห้าพัน ได้ไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะยากนะครับ เพราะว่าจากที่คำนวณแล้วเพชรจากที่เราจะได้จากตรงนี้เพิ่มอีกประมาณ สองร้อยห้าสิบ อ่า ตอนที่เดือนหน้าเนาะ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกกับ เอ่อ เวลอัพอีกนิดหน่อย ก็น่าจะได้สักประมาณ สามร้อย ให้ สามพันห้าร้อย ดิ ผมตีไปกลมๆแบบเยอะๆเลยอ่ะ ให้ ให้อย่างมากก็ สี่พัน นะ ผมก็ได้ประมาณนั้นแหละนะครับ ไม่น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ เท่าที่คำนวณนะครับ อาจจะได้แต่ลีก พี พี เพิ่มอันนี้คำนวณให้แล้วนะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ มันค่อนข้างยากอะนะ การที่เราจะเก็บ ห้าพัน ไอ ดี ใหม่ๆอย่างเงี้ย ผมว่า สามพัน น่ะ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปถึง ห้า หรอก มัน มันถ้ามันไม่เติมมันก็ยากอะนะ แต่ถ้าถามว่าเติม มันก็มีสิทธิ์ถึงอะนะครับ แต่ผมมองว่ามันก็ สองสามพันก็โอเคละ อืม สามพัน แล้วก็ไปรอลุ้นเอานะครับ ว่าเราจะเกลือไหมนะ ก็แนะนำว่าเกียร์ควรเปิดเพื่อโอกาสนะครับ ก็ เปิดรอแบบให้มันแบบมีเพิ่มโอกาสแบบเนี้ย เออ เพิ่มโอกาสสองชิ้นที่ดีที่สุดในรอบนั้น อย่างเช่น อันเนี้ยก็เพิ่มโอกาสเป็นแว่นตากับห่วงยางแห่งความห่วงใยใช่ไหม ก็ซึ่งสองชิ้นเนี้ยเป็นสองชิ้นเมตามากนะครับ ตอนนี้คือไอชิ้นเนี้ยก็โกงมากนะ ส่วนไอชิ้นเนี้ยก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ เป็นค่าดีอ่ะ เออ ค่าดีไม่จำเป็นต้องเอาออฟ สุดท้ายก็ได้นะ ผมมองว่าเจ็ดดาวก็ยังใช้ได้ระยะยาวนะ ยืนระยะยาวนะ ผมว่าตำนานมาเผยตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นะ ไอห่วงยางแห่งความห่วงใยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันเป็นเกียร์ที่ใช้ในระยะยาวได้นะ มันไม่ได้พึ่งออฟล่างไง ออฟ ออฟแปดดาวอ่ะ มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ สำหรับบางตัว แต่สำหรับไอตัวแบบที่มันพีคๆอะ อย่าง อ่า เขาใช้ไหม อย่างที่มันต้องการออฟแปดดาวก็จะมี ลูเดียสอะ ที่มันพวกที่มันเพิ่มระยะเนี่ย อ่า โอ้เขาไม่ใช้หรอทีมนี้ เดี๋ยวไปดูซิคนอื่น เนี่ย อย่างเกียร์ชิ้นเนี้ยมันเพิ่มระยะเวลาเนี่ย ผมมองว่าเป็น เกียร์ที่โหดมากนะครับ เกียร์อย่างเงี้ย เกียร์แปดดาวที่โหดมาก ส่วนไอ้เพิ่มบาเรียเนี่ยก็โหดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไอ้เนี้ยผมมองว่าโหดกว่าไอ้พวก ใบเพิ่มขึ้น เพิ่มเวลาใบ เพิ่มเวลาลอย เพิ่มเวลาสตันอย่างเงี้ย ผมว่าเป็นเกียร์ที่ดีนะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแบบพวกแบบ อะไรครับ แบบอย่างเงี้ยมันเนี่ยออฟอย่างเงี้ยผมมองว่าไม่ไม่ได้สำคัญเท่ากับอันนี้นะอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นเกียร์วิ่งเนาะเราไม่พูดถึงนะครับ เออผมก็เลยมองว่าเออไป รอให้มันเป็นเกียร์เพิ่มแบบดีๆดีกว่า ถ้าเป็นเพิ่มแบบชิ้นกากกับชิ้นดีเงี้ยผมมองว่ารอรออีกสักหน่อยแล้วไปดูเพิ่มโอกาสชิ้นดีๆดีกว่า แต่ตอนนั้นผมร้อนเนี่ยผมใจร้อน แล้วโชคดีที่ได้นะถ้าไปออกเป็นปืนเนี่ยอย่างที่เขา เขาออกกันเยอะๆนะครับก็อาจจะสยองนิดนึง เห็นไหมพอเพิ่มเวลาลอยเนี่ยเห็นไหมมันก็ Impact กับเกมค่อนข้างเยอะนะดูดิ ลงมาก็ลอยใหม่ลงมาก็ลอยใหม่อ่ะ ดูดิลงมาก็ลอยใหม่อ่ะ เนี่ยยิ่งลอยนานสมมุติว่าเราลอยไปเก้าวิอย่างเงี้ย คือตัวนั้นแบบแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แถมไปติดพิษข้างบนอีกลงมาเลือดก็ไม่ใช่จะเต็มนะ เดี๋ยวมารอดูกันนะว่าไอดีนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนนะเปิดเกียร์ สามพัน โคลาโบนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่กว่าจะรีได้อย่างนี้นี่ก็สยองอยู่เหมือนกันนะ เออ ใครที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะความเป็นมาของไอดีนี้มายังไงทำไมถึงมีเกียร์ขนาดนี้แล้วทำไมถึงมีเพชรขนาดนี้ก็ลองย้อนไปดู อี พี แรกๆได้เนาะ ผมก็ทำเป็น playlist ให้ละแล้วก็มี อ่าลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับก็ลองกดเข้าไปที่ลิงก์ได้นะ ก็ลองไปดูได้นะ โอ้แพ้ไปเนี่ย ตายคาแบบข้างบนแล้วติดพิษไงติดพิษตายตายคากลางอากาศเลยอ่ะ อันนี้คือตัวชนผมมันแบบ หนักไปนะบางทีอะผมว่า แต่ผมยังไม่รีบผมรออย่างเดียวอะ อ๋ออีกประมาณ ยี่สิบกว่าวันน่ะ ก็รอไปช่วงนี้ผมก็ฟาร์มเรื่อยๆแล้วไม่รีบนะครับไป ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องไปเก็บ สมบัตินะครับไป ตีดาบปกตินะ ต้องไปฟาร์มเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มด่านยากด้วยนะไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ฟาร์มด่านยาก เก็บ stat หลักเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้โหแต่ตึงจัดเลยดูดิ เอ้ย อ่าใครจะไปรู้อาจจะไหว อ่าใครจะไปรู้ว่าอาจจะไหวก็ได้ โอ้โหตีตีตีเกมหนึ่งได้เป็นชาติเลยดูดิ โอ้โห เจอสตันไหวพริบด้วย โหสู้สู้สุดใจอ่ะ สู้สุดใจ ไม่ไหวอะเฮือกแตก เออ เดี๋ยวผมว่าผมรอได้ตัวโคลาโบแล้วค่อยไปไต่ลีกดีกว่าผมว่าอย่างนั้นน่าจะดูดีกว่า ผมว่าถ้าสมมุติว่าเรามาไต่ตอนเนี้ยมันน่าจะยากไปหน่อย แต่เมื่อสัปดาห์นี้ผมจบลีกทองทองสามนะ ได้หกสิบเพชรมาด้วยนะครับ ถือว่าโอเคนะโอเคเลยโอเคเลยไม่แย่ไม่แย่โหแต่ดูดิอะไรเนี่ยลีกลีกเงินอะไรเนี่ย มันใช่เหรอเฮ้ยสลัน อะไรอ่ะโอ้โหดูดิลีกดีลีกลีกมันเงินไม่ใช่เหรอมันต้องแบบมีพวกแบบพวกแบบ เอส เงินสามเนี่ย เอส พวกเวล เอ็ม อย่างงี้ดิ แต่ผมว่าพวก เอล เอส เวล เอ็ม เนี่ยอาจจะขึ้นมายากเพราะว่าเจอบอทโหดนะ มันผ่านบอทไม่ได้ไงบอทที่จริงเขาไม่น่าเขาไม่น่าเอาบอทมาแบบเหมือน เหมือนมาบังคับเจออะผมมองว่าแบบไอดีใหม่ๆมันก็ จะลำบากเวลาเจอบอทพวกนั้นไงมันก็ไม่ได้ขึ้นมาลีกมันก็ไม่สมกับที่อยู่ไง แบบเจออะไรไม่รู้เวลยูเวลแอลอย่างเงี้ย รั่วแล้วเนี่ยเจออย่างเงี้ยดูดิ เวลนี่คือแบบเงินนะเนี่ย เงินสามยังขนาดนี้แล้วดูดิ อย่างงี้ใครจะสู้ ไอดีใหม่ๆก็มีหัวใจนะ โอ้ดูดิ ไหวไม่ไหวไหว ไหวแหละ มือผมก็ตึงมือผมก็ตึงนี่ไง เจอรอยไป รอยยับรอยยับ เออแต่ผมเพิ่งได้เกียร์จากการตีกิวอลมาเดี๋ยวผมต้องไปตีบวกเกียร์อีกสักนิดนึง แต่แต่พอไม่ได้สร้างรอบ collabo อะปกติมันจะตีด่านพวก พวกเอ่อดาว collabo ใช่ไหมแล้วมันจะได้เกียร์ด้วยอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติอะมัน สร้างดีมาตอนรอบนั้นอะมันก็จะได้เกียร์แบบพวกสี่ดาวห้าดาวเยอะมันก็จะทำง่ายแต่ว่ารอบเนี้ยมันไม่มีไงครับมันต้องหาเฉพาะแบบกิลด์อย่างเงี้ยหาแบบสุ่มเกียร์ หาจากการที่ทำทีร้อยอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนรอบ collabo ไง แล้วชนะเฉย เป็นไง เดี๋ยวผมขอไป อืม เนี่ยเพิ่งได้มาค่าเท่าไหร่ ค่ามานี้เก็บไว้ก่อนก็ได้ ดูดิหมดหมดตูดอะ กระเป๋าเฮ้ย กระเป๋าไม่ก็เข็มขัดอมตะมาดิ สักอย่าง ตูมเออ นี่ละแล้วก็หมดแล้ว โอ้ย ใครไหวไปก่อนเลยผมไม่ไหวผมรีแค่นั้น โหแล้วดูดิดูโห แล้วงี้ใครจะสู้อ่ะโอ้ย ผมว่าเกมน่าจะต้องเป็นการปรับสมดุลแรงลีดล่างๆนะให้ผู้เล่นใหม่แบบเล่นง่ายๆหน่อย ผู้เล่นใหม่เขามาเจออย่างเงี้ยเขาก็ เหนื่อยนะ พี วี พี แบบถ้าสมมติลีกลีกล่างๆเนี่ยเขาเขาเขาสร้างดีไปใหม่ๆแล้วเขาเล่นแล้วเขาแพ้เยอะๆอย่างเงี้ย เขาก็ มีสิทธิ์ที่เขาจะเลิกเล่นไงถ้าถ้าสมมติว่ามองการตลาดนะ คือแบบต้องทำให้คนที่มาเล่นใหม่แบบชนะเยอะๆหน่อย เล่นง่ายๆหน่อยอย่างเงี้ยทำคุณภาพชีวิตแต่ให้ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่เขาก็จะแบบ เอออยากเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่สำหรับผมอะผม เป็นผู้เล่นแบบผู้เล่นเก่าแล้วไง ผมก็เลยแบบเรื่องพวกนี้มันก็เลยแบบอาจจะแบบไม่ได้แบบกระทบผมขนาดนั้น แต่ว่าแบบผมคิดในมุมมองของผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นใหม่แบบเขาแบบถ้ามาเจออย่างเงี้ยแล้วตีแพ้ๆไปเยอะๆอย่างเงี้ย นั้นที่แบบเขายังเพิ่งแบบ มาตีพีพีอย่างเงี้ยตีแล้วก็ไม่ชนะอย่างเงี้ย ตีมาเจอรอบแรกก็ไม่ผ่านแล้วอะป้าในดีมาแล้วตีรอบแรกก็ไม่ผ่านแล้วเจอบอทไอเวลยูอย่างเงี้ยยิงขีปนาวุธทีเดียว มอนตายอย่างเงี้ยเออเจออย่างนั้นไปอะ แรกๆมาอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเลิกเล่นไปเลยเพราะมันยากเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ามองในเรื่องของการตลาดนะ แบบไม่ใช่เป็นผู้เล่นเก่ามาเล่นใหม่อย่างเงี้ยมาเล่น ไอ ดี ใหม่อย่างเงี้ยเออเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆอ่ะ ไม่รู้อะไรเลยแล้วมาเล่นอ่ะ แบบเข้า พี วี พี ไปเท่านั้นแหละโอ้โหนี่มันอะไรครับเนี่ย นึกว่านรก นี่คือขนาดผมแบบว่า มีเกียร์ดีนะตัวก็โอเคนะ มีมูลอย่างเงี้ยคือถ้าคิดสภาพไอดีใหม่ดิ สมมติเป็นผู้เล่นใหม่ๆไม่รู้อะไรเลยเรามาเล่นเรามีไม่มีมูลอ่ะไม่มีเกียร์ไม่มีเกียร์อย่างเงี้ยใส่แบบตัวแบบมึนๆอ่ะ ไปตี พี วี พี ก็ไม่ชนะไม่ชนะเสร็จปั๊บเขาก็ยังไงเขาก็แบบท้อไงเขาก็ เลิกไงเออ <laughs> นี่เริ่มตึงเริ่มตึง ถ้าแก้ได้นี่จะดีมากนะผมบอกเลยทำให้แบบ อย่างน้อยๆก็ให้ลีกพวกเนี้ยเจอเวล เจอลีกประมาณเนี้ยเจอเวล S เวล M เยอะๆหน่อยไม่ใช่เวล S เวล M เนี่ยเขามาแล้วเขาแบบ ไม่ได้เกิดอะคือไม่ได้เจอกันเองอะไปเจออะไรไม่รู้เวล S เก้าสิบเก้าแล้วยิงขีปนาวุธทีเดียวหลับอย่างเงี้ย เออ เนี่ย คือไอ้ลีกเงี้ย เนี่ย ดูดิ เวล U อย่างเงี้ยคือเวล M มันไม่ได้ผ่านขึ้นมาไงมันเหมือนดูคุมกำเนิดอะเวล M ไม่ได้เจอกับเวล M อะ เวลเวลเวลป้ายเหลืองไม่ได้เจอกับป้ายเหลืองเงี้ย พอมันมาเล่นอย่างเงี้ยมันก็ ไม่อยากเล่นนะคือมันเจอแล้วแบบอะไรมันเจอแบบเวล U เวล S อย่างเงี้ย แล้วบอทรอบแรกมันเราบังคับเจอไง มันหนีไม่ได้รีหนีไม่ได้นะ รีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็รีหนีไม่ได้นะสุดท้ายมันจะวนบอทอยู่ที่เดิมนะครับ มันเป็นบอทอะ สุดท้ายเราต้องทำทีมให้มันผ่านไอ้บอท บอทนั้นให้ได้อะ มันก็เลยแบบลำบากอะนะ อืมใครคิดเหมือนผมก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมสร้างไอดีมาเยอะๆเนี่ยผมก็แบบ สงสารผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะที่แบบไม่รู้เหมือนผมอะสมมุติอะไม่ได้เป็นผู้เล่นเก่าอะเป็นผู้เล่นใหม่ก็เริ่มสงสารนะคือแบบโอ้โห ขนาดผมเป็นผู้เล่นที่แบบมีประสบการณ์มาเยอะอะผมยังแบบ ยังเหนื่อยอะเออ ดูดิ รีเป็นชาติอะดูดิ เออโห โอ้โหเกียร์ เจอเวลยูอย่างเงี้ย คนเล่นก็ท้อเป็นนะเฮ้ย ไหวอยู่มั้ง ไม่ไหวอะผม ไม่น่าไหว โหแล้วผมตีรีอย่างงี้เรื่อยๆอย่างงี้มัน โอ้ย แค่เจอขีปนาวุธเขาก็ผมก็ไม่น่าไหวแล้วนะ อือหือ อือหือ ไปไปไปตีเลยตีเลยตีเลยขี้เกียจคิดเยอะแล้วขี้เกียจคิดเยอะแล้วเอาเลยเอาเลย แพ้ก็แพ้ไปไปไป เออแต่สัปดาห์นี้บัฟธาตุน้ำด้วยเนาะ เออเรียบร้อยหลับครับ หลับเต็มตื่นตื่นเต็มประตู เออ รีมาตั้งนานสุดท้ายแพ้อยู่ดีเออตามนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ การ ทำขึ้น สามพัน เพชร มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะทุกคนแต่เราดีใหม่ๆมันทำได้ง่ายๆนะ ขอแค่คุณไม่ ไม่เอาเพชรไปเปิดมั่วเออ ไม่เอาเพชรไปเปิดตัวอย่างเงี้ยเนี่ยผมใช้แค่สี่ร้อยเห็นไหมตอนเริ่มเกมอ่ะ คือคือถ้าสมมติคุณอยากเก็บครบ สามพัน อ่ะขั้นแรกเลยคุณต้องตอนเริ่มรีไอเดียคุณต้องใช้เพชรไม่เกินสี่ร้อยเพชรนะ ถ้าอยากง่ายนะ เออที่จริงไม่เกินหกร้อยก็ยังได้อยู่นะหกร้อยก็ยังได้อยู่นะครับเพราะว่ามันมีแจกตรงนี้อีกนะ ขั้นต่ำที่คุณควรจะไม่ใช้เกินนะครับก็คือ เอ่อหกร้อยผมให้ไปหกร้อยกันเพราะว่าตรงนี้มันได้หนึ่งร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยเนาะ ถ้าสมมุติรวมดีๆเนี่ยผมมองว่า หกร้อยก็ หกร้อยนิดๆก็ยังได้อยู่นะครับอืมถ้ารวมกับที่ผมใช้ไปอ่ะ สี่ร้อยใช่ไหมถ้าสมมุติว่าผมรวมกับอันเนี้ยถ้าผมไม่ใช้เลยนะตั้งแต่แรกที่ผมมาผมไม่ใช้เลยอ่ะ มันก็จะกลายเป็น เอ่อสามพันหกร้อยห้าสิบอืมเท่ากับว่าถ้าคุณอยากเก็บครบ สามพัน อ่ะเริ่มเกมมาคุณใช้ได้มากสุดก็คือหกร้อยเพชรนะครับ คือถ้าคุณใช้เกินนั้นเพชรมันจะไม่ครบ สามพัน แล้วนะ ภายในเดือนนี้นะผมหมายถึงภายในเดือนนี้นะ ถ้าในเดือนอื่นก็ต้องมาคำนวณอีกรอบนึงนะเพราะว่าในเดือนเนี้ย มันจะได้ยี่สิบห้าวันตรงนี้ไงแต่ว่าถ้าสมมติว่าสร้างช้ากว่านี้ปะมันทันไหมเนี่ยวันที่เจ็ดแล้วปะวันเนี้ย เออวันที่เจ็ดไม่ทันแล้วครับยี่สิบห้าวันเพราะงั้นก็ต้องลดมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรก็ประมาณห้าร้อยเพชรไปใช้เกินนั้นแล้วกัน ถ้าถ้าใช้เกินนั้นก็อาจจะไม่ถึง สามพัน ภายในเดือนนี้นะถ้าสมมติเปิดเกียร์นะครับ อืมแบบผมนะนี่ สามพัน ละก็โอเคละถือว่าโอเคถือว่าประสบความสำเร็จใน ไอ ดี นี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีตอนโคลาโบแล้วเดี๋ยวยังไงมาอัปเดตอีกทีแล้วกันถ้าสมมติว่า ผมปั้นทีมไปได้ไกลกว่านี้ประมาณหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ โอเคทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์หน่อยละกันนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ